วันนี้เราจะมาพูดคุยกันอย่างสงบสงบ ในหัวข้อที่หลายคนสงสัย และบางคนอาจแอบเกรงใจที่จะถาม คือเรื่อง จะรู้ได้ยังไงว่าเราอยู่ที่ฌานระดับไหน นี่เป็นคำถามที่คนภาวนาสมัยนี้ โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ มักอยากรู้มาก ไม่ใช่เพราะอยากอวดตน แต่เพราะอยากประเมินทิศทางการปฏิบัติ ว่าเดินถูกทางไหม ถึงไหนแล้ว ควรปรับยังไง แต่ในโลกของสมาธิของฌาน สิ่งที่ดูเหมือนชัด อาจไม่ชัด สิ่งที่ดูเหมือนใช่ อาจไม่ใช่ ต่างจากการสอบเลขหรือสอบภาษาไทยที่มีคำตอบตายตัว ฌานเป็นเรื่องของภายใน เป็นเรื่องของสภาพจิตจริงๆ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะค่อยๆเล่า ค่อยๆเปิด ให้เห็นเป็นภาคๆว่าฌานลักษณะเป็นอย่างไร จิตในแต่ละชั้นเป็นแบบไหน และสุดท้ายใช้อะไรวัดได้จริง ให้ทุกท่านฟังอย่างสบายๆ เหมือนฟังครูบาอาจารย์เมตตาเล่าให้ฟัง ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องเค้น ไม่ต้องวิ่งหาฌาน ทำไมคนภาวนาจึงอยากรู้ว่าอยู่ฌานไหน มนุษย์เราพอเดินบนเส้นทางไหนสักเส้น ก็อยากรู้ว่าเดินถึงจุดไหนแล้ว เป็นธรรมดามาก ปฏิบัติธรรมก็เหมือนกัน แต่การถามว่า จิตเราเข้าฌานหนึ่งหรือยัง นี่ใช่ฌานสองไหม สงบนิ่งแบบนี้เป็นฌานสี่หรือเปล่า บางครั้งคำถามพวกนี้อาจกลายเป็นกับดัก เพราะวินาทีที่เราหันไปมองหา จิตที่ควรตั้งมั่นก็ไหลไปคิดแล้ว จิตที่ควรสงบก็ถูกกระเพื่อม จิตที่ควรเปิดก็ถูกบีบ เพราะฉะนั้นการรู้ลักษณะของฌานสำคัญก็จริง แต่การคลั่งหาฌานกลายเป็นอุปสรรคได้เหมือนกัน วันนี้เราจะค่อยๆแยกให้เห็นชัด ว่าอะไรคือความรู้อย่างถูกต้อง และอะไรคือความอยากรู้ที่เกินเหตุคำว่าฌานจริงๆ หมายถึงอะไร หลายคนได้ยินคำนี้แล้วคิดว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ เป็นของสูง เกือบๆจะเหนือมนุษย์ แต่จริงๆ แล้วฌานคือสภาวะจิตที่ตั้งมั่น และสงบแนบแน่นสูงกว่าปกติ ไม่ใช่ของลึกลับ ไม่ใช่ของไกลตัว เวลาคุณเพ่งพุทโธแล้วจิตนิ่งเข้าที่ เวลาคุณรู้อยู่ในลมหายใจ แล้วมันไม่หนีไปไหน เวลาคุณทำงานอย่างตั้งใจมากๆ จนลืมโลกภายนอกไปชั่วคราว ความตั้งมั่นแบบนั้นก็คือแม่แบบของฌานทั้งสิ้น เพียงแต่ว่าฌานแท้ๆ ต้องมีองค์ธรรมตามที่ครูบาอาจารย์ฝ่ายภาวนาและพระไตรปิฎกบรรยายไว้ เราจะค่อยๆ แยกให้ดูทีละขั้น แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นมีจุดหนึ่งที่สำคัญมาก รู้ฌานไม่ได้ด้วยความคิด นี่คือความจริงที่ผู้ปฏิบัติหลายคนมองข้าม เราไม่สามารถคิดเอาเองว่า ฉันน่าจะอยู่ฌานสองแล้วนะ นี่มันนิ่งจนไม่มีวิตกวิจารต้องเป็นฌานสามแน่ๆ เพราะทุกความคิด ทุกการคาดคะเน ทุกการวิเคราะห์ คือการหลุดออกจากฌานทันที ลองนึกภาพ คนที่กำลังว่ายน้ำอยู่ในทะเลลึก ถ้าถามเขาในขณะนั้นว่า ตอนนี้คุณลึกเท่าไหร่ เขาตอบไม่ได้ เพราะเขายังอยู่ในน้ำ ไม่สามารถวัดด้วยสายตา ไม่สามารถดูด้วยบันได แต่พอขึ้นจากน้ำแล้วมายืนบนฝั่ง ค่อยเห็นภาพรวม ฌานก็เช่นกัน รู้ได้ตอนออกจากฌานแล้ว ไม่ใช่ตอนกำลังอยู่ในฌาน นี่คือหลักสำคัญที่สุดข้อหนึ่ง ที่ทำให้ผู้ปฏิบัติหลายคนหลงสัญญา คิดว่าได้ฌานทั้งที่เป็นเพียงความสงบหรือความว่างธรรมดา แล้วจะรู้ได้ยังไง ต้องมีครูหรือเปล่า ครูบาอาจารย์สายปฏิบัติมักบอกเหมือนกันว่า รู้เองได้ถ้าจิตเราฝึกถูก แต่รู้ผิดได้ง่ายมาก ถ้าปฏิบัติแบบเดา เพราะฉะนั้น ผู้ปฏิบัติที่ฝึกเองยังรู้ได้ แต่ต้องดูตามลักษณะสภาวะ ไม่ใช่ตามความอยากเป็น และบางครั้ง ผู้รู้จริงๆ เพียงฟังคำบรรยายสภาวะของเรา 4-5 ประโยค ก็สามารถชี้ได้ทันทีว่า นี่คือสงบเฉยๆ นี่คืออัปปนาสมาธิ นี่คือฌานหนึ่ง นี่คือสมาธิหลุดแล้ว แต่เรายังหลงคิดว่ามีอยู่ ดังนั้น การมีครูย่อมดี แต่ถ้ายังไม่มีก็ฝึกได้ แค่ต้องซื่อสัตย์กับจิตตัวเองมากๆ องค์ธรรมของฌานแต่ละระดับแบบภาวนาเข้าใจง่าย นี่เป็นส่วนที่คนส่วนใหญ่รอฟัง เพราะเป็นหัวใจของคำถามว่า อยู่ฌานไหน เราจะอธิบายแบบภาษาคนรุ่นใหม่ แต่ยังคงความหมายตรงกับครูบาอาจารย์ ฌานที่หนึ่งมีวิตก วิจารปีติ สุข เอกคตา ภาพรวม จิตตั้งมั่นดี แต่ยังมีการประคองอารมณ์อยู่ เหมือนเครื่องบินที่กำลังพุ่งขึ้น และยังจับคันบังคับอยู่ ลักษณะเมื่อออกจากฌานแล้ว จะรู้ว่าเมื่อครู่นี้ จิตมีการเพ่งอย่างมีสติ มีความอิ่มใจ ปีติแผ่วๆ มีความสุขที่ละเอียด ไม่ใช่ฟุ้ง จิตเหมือนถูกดึงเข้าแกนเดียว เอกคตา สัญญาณเตือนที่คนชอบเข้าใจผิด ปีติเยอะๆจนขนลุก ใช่เสมอไหม ไม่เสมอ จ้องแน่นแบบตึง ไม่ใช่ฌาน แต่เป็นเพ่งเกิน ฌานสอง ไม่มีวิตก วิจารเหลือแต่ปีติ สุข เอกคตา ภาพรวม จิตนิ่งขึ้น ไม่ต้องประคองมาก เหมือนเครื่องบินที่ได้ระดับแล้ว ไม่ต้องจับคันบังคับบ่อย ลักษณะ จิตนิ่งแบบสนิทกว่าเดิม ปีติยังมี แต่เนียนกว่า ไม่กระเพื่อม ไม่มีความรู้สึกต้องคอยประคองลมหรือพุทโธ จิตอยู่กับอารมณ์เดียวอย่างอัตโนมัติ คนชอบเข้าใจผิด บางคนเข้าเงียบมาก แต่จริงๆ หลับเงียบ บางคนว่างนิ่ง แต่เป็นความว่างที่เพ่งไว้ ไม่ใช่ฌาน ประสบการณ์จริงที่พบได้บ่อย เพื่อให้เห็นภาพ ลองดูตัวอย่างของคนปฏิบัติจริง ๆ ตัวอย่างที่ 1 รู้สึกแน่นกลางอก อุ่นๆ ขยายออก หลายคนคิดว่าเป็นปีติ แต่ถ้าสังเกตดีๆ มักเป็นลมปราณหรือการหายใจลึกมากกว่า ฌานจริงๆ ปีติจะนิ่งกว่า ไม่กระเพื่อมตามลมหายใจ ตัวอย่างที่สองเหมือนจมลงในความนิ่ง ถ้าลงแบบหลุดเข้าไป บางครั้งเป็นสมถะลึก แต่ถ้าลงแบบแนบสนิท รู้ตัวดี อาจเป็นองค์ฌาน เรื่องพวกนี้เราจะลงรายละเอียดเต็มๆในภาคต่อไป สรุปภาคที่ 1 ก่อนเข้าสู่รายละเอียดลึก วันนี้เราเริ่มจากฌานคืออะไร ทำไมหลายคนอยากรู้ว่าตนอยู่ระดับไหน ทำไมคิดเอาเองไม่ได้ จะรู้ได้ต้องออกจากฌานแล้ว องค์ธรรมของฌาน1และ2แบบเข้าใจง่าย ภาคต่อไปเราจะลงรายละเอียดฌาน3 4 สัญญาณหลอกตนที่พบมากที่สุด ประสบการณ์เทียบเคียง และข้อสรุปที่ครูบาอาจารย์สรุปไว้แบบคมชัดที่สุด
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ได้ให้ข้อคิดเล็กๆ น้อยๆแก่ผู้ฟัง ทางทีมงานขอเมตตา ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดแชร์ เพราะทุกๆการกดติดตาม คือกำลังใจที่สำคัญที่ให้ทางทีมงานสร้างสรรค์ผลงานที่มีประโยชน์ต่อไปเพื่อเป็นธรรมทาน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สาธุ